นี่ครับ เราต้องเอาความจริงมาคุยกันนะครับเนี่ยมันแพงขึ้นไปได้เพราะอะไร เราหาสาเหตุมาตั้งนานนะครับ เห็นคุณกรณ์มาเปิดแล้วว่า ราคาต้นทุนการกลั่นน้ำมันขึ้นไป 10% เลย โอ้โห จาก 0.88 ขึ้นไปเป็น 8 บาท โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มันจะอยู่ได้ยังไงประเทศไทยนะครับ เนี่ยต้นหอมเนี่ยไม่เกิน100เดี๋ยวขึ้นไป 180พริกนี่เท่าไหร่ครับไม่เกิน100เดี๋ยวนี้ขึ้นไป 200 กว่าบาท โอ้โห เห็นจุดอ่อนจุดบอดแบบนี้ คนไทยเราจะอยู่กันยังไงนะครับ ถ้าภาครัฐเข้ามารีบช่วยเหลือ อันนี้บอกเลยว่าท่านนั้นตายกันทั้งประเทศแน่นอนนะครับ เราเห็นแล้วว่าจุดบอดมันเป็นคืออะไรโอ้จะ พูดแล้วมันเจ็บปวดนะครับสำหรับคนค้าขายหรือประชาชนอย่างพวกเรา เราต้องรณรงค์ช่วยกันนะครับ อย่าให้ข่าวนี้หลุดไปเป็นอันขาดช่วยกันนะครับ เพราะว่าการที่จะรอดได้มันต้องอยู่ที่ภาครัฐฉะนั้นอย่าเราปล่อยให้กระแสพวกนี้หลุดไป เราต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ เอาสู้ๆไปด้วยกันครับโอ้